คนไทยเนี่ยเป็นพุทธและมีโลกุตตรธรรมเข้าใจอย่างที่อาตมาพูด งานที่สูงสุดคืองานสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารขึ้นไปให้แก่มนุษยชาติในโลก การวัดคุณค่าของมนุษย์ กับสิ่งสร้างขึ้นของมนุษย์ การวัดค่า ของมนุษย์ กับสิ่งสร้างขึ้นของมนุษย์ สิ่งที่สร้างแล้วก็มา มาตีราคาตีค่ากันขึ้นมาแล้วก็วัดค่ากันขึ้น การวัดค่าวัดคุณค่า ของมนุษย์ นะ เช่น ค่าของเงิน กับค่าของอาหารที่คนบริโภค เช่น รายได้ของอาวุธทำลาย กับการเสียสละพืชพันธุ์ธัญญาหาร สองคู่นี้อาตมาหยิบขึ้นมาเอาพยัญชนะ มา จับสภาวะสองอย่างนี้ มาว่าจะอธิบายในวันนี้ เอาคู่แรกก่อน ค่าของเงิน กับค่า คุณค่าของอาหารที่คนบริโภค เงิน เป็นกระดาษ ที่มาสมมุติขึ้น ตีราคาตีค่าตีตัวเลขขึ้นไปไว้ในนั้น เป็นกระดาษไม่มีค่าจริงเลย แต่ พืชพันธุ์ธัญญาหารนั้น เป็นสิ่งที่มีค่า ของมนุษย์ มนุษย์ต้องกินอาหาร จะสูงส่งขนาดเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องฉันอาหารเสวยอาหาร มีค่ายิ่งกว่ากระดาษเงิน มีค่าจริงๆ อาหารที่คนบริโภค กับ เงิน เปรียบเทียบกันแล้วค่าของอาหารที่คนบริโภคเนี่ย สูงกว่าค่าของอาวุธต่อให้ประเสริฐต่อให้ทำลายได้เก่งมีประสิทธิภาพ ตูมเดียวประเทศนี้แหลกไปหมดทั้งประเทศเลยก็ตาม นั่นนะยิ่งชั่วหนักยิ่งโง่หนักยิ่งบาปหนัก แต่อาหารเนี่ย เริ่มตั้งแต่กวลิงกราหารอาหารคือสิ่งที่กิน คำข้าวกินเข้าไปในปากทุก คน ชาติไหน ศาสนาไหนประเทศไหนทุกคนต้องกินอาหาร เครื่องอาศัยที่กินเข้าไป สังเคราะห์ ปรุงแต่งร่างกาย ให้ร่างกายมัน ทรงอยู่ได้เนี่ย ค่ามันต่างกันมากที่สุดแต่ อาหารราคาแพงไม่ได้ อาวุธราคาแพงเท่าไหร่มันก็ใส่เข้าไปแพงเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีใครห้ามอยู่หรอก เอาเปรียบเอารัดมนุษย์เพราะพวกนี้บาปบาปบาปนอกจากสร้างอาวุธเพื่อฆ่าคนแล้ว ยังมาโลภโมโทสันขายให้แพงสร้างอำนาจในการสร้างอาวุธได้เก่งแล้วก็เบ่งอำนาจกับคนนั้นคนนี้ อย่างอเมริกาเบ่งกับยูเครนนี่เป็นต้น ส่งอาวุธมาให้ยูเครนยูเครนก็สงบอดสยบแก่อเมริกาอเมริกาสร้างอำนาจวิธีส่งอาวุธให้ยูเครนสู้กับรัสเซีย อะไรอย่างนี้เป็นต้น สร้างอำนาจบาตรใหญ่ สร้างอาวุธมาเพื่อที่จะสร้างค่ายแก่ตนเองอย่างสหรัฐทำเนี่ยบาปกินหัวจริงๆเลยสหรัฐเอ้ยไม่รู้จักสัจจะความจริงอันนี้ น่าสงสารจริงๆ นะอาตมาพูดนี่พูดจริงๆสงสารอเมริกาทำไมทำโง่ไม่เสร็จจริงๆเลย แล้วใหญ่แบงใหญ่เดี๋ยวนี้เขาใหญ่ไม่เท่าไหร่หรอกอเมริกาลดลงไปเยอะแล้ว แต่เขาไม่รู้ตัว นะ พูดจริงๆแล้วอเมริกากับอีกจีนเนี่ยจีนใหญ่กว่าอเมริกาเยอะเลยทุกวันนี้ใหญ่ทั้งพลเมืองจริงและใหญ่ทั้งทางด้านนามธรรมด้วย ทางจิตวิญญาณด้วย อเมริกานี่ยิ่งไปใหญ่เลย แทนที่จะใหญ่กลับไปใหญ่เลยลงนรกไปใหญ่เลย ขออภัยที่อาตมาพูดความจริงมากๆตำหนิอเมริกาตำหนิด้วยความเมตตา ตำหนิด้วยความสงสาร ไม่ใช่ตำหนิด้วยความ หวังร้ายประโยชน์หวัง หวังข่มหวังอะไรไม่ใช่ สงสารสงสาร โง่ไม่เสร็จเนี่ยสงสารจริงๆ เพราะประเทศ หรือว่ารัฐสหรัฐเขาเรียกสหรัฐเขาไม่เรียกประเทศเพราะมีรัฐต่างๆมารวมกัน นะเขาก็มีระบบ ระบบบริหารแบบนั้น และทุกวันนี้มันก็เสื่อมลงเสื่อมลงสักวันหนึ่งมันจะแตกเหมือนรัสเซีย สหรัฐเนี่ยรัฐต่างๆจะ แข็งตัวแข็งข้อ จะแข็งข้อแยก สหรัฐในอนาคตไม่ช้าหรอก จะแข็งข้อแยก แยกรัฐต่อรัฐต่อรัฐไปขึ้น บริหารใหญ่คือมันยังแย่งอำนาจกันนะ ซึ่งวิธีบริหารปกครองแบบนั้นนะเป็นวิธีบริหารที่ เป็น ประชาธิปไตยขาเดียว ซึ่งอาตมาก็อธิบายยังไม่เก่ง มันเป็นเรื่องที่พิการ ประชาธิปไตยขาเดียวไม่มีกษัตริย์ กษัตริย์ พูดไปหลายทีแล้ว กษัตริย์ไม่ใช่คนธรรมดากษัตริย์มีทศพิธราชธรรม แต่ประธานาธิบดีไม่มีทศพิธราชธรรมเลยมันเป็นเรื่องมุกขึ้นมาไอ้คนนี้ใหญ่ขึ้นมาไม่รู้ เชิดกันมาโดยวิธีกลยุทธ์กลวิธีอะไรก็แล้วแต่ มันไม่มีความสืบทอดมันไม่มีสันตติวงศ์ไม่มีกฎมนเทียนบานไม่มีการฝึกตน ไม่มีการสืบ ตั้งแต่ ดี เอ็น เอ มาเลยไม่มี ใครก็ได้มุกขึ้นมา สมมติขึ้นมาดื้อๆง่ายๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องพิการมันเป็นเรื่องไม่สมบูรณ์แบบมันเป็นเรื่องครบสองมันเป็นเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ครบเรื่องครบสองทุกอย่างในอุบัติขึ้นมาในโลกที่มีจิตวิญญาณกับ วัตถุเนี่ย มันเป็นสองอย่าง รวมตัวกันเนี่ยมี มหาภูตรูปสี่ กับอีกรูปยี่สิบสี่รวมกันแล้วเนี่ยจิตวิญญาณก็รู้นี่รูป คู่ของสภาพนามรูปที่ สังขารกันอยู่ นะ เรื่องรายละเอียดพวกนี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้อาตมาเป็น โพธิสัตว์ระดับเจ็ด ก็ ศึกษามารู้ตามพระพุทธเจ้ามาจนถึงวันนี้ตามที่อาตมาอธิบายตามภูมิของอาตมาเนี่ย อาตมาก็อธิบายขยายความให้ฟัง พยายามที่จะอธิบายแบบสมัยใหม่ให้เขาฟังบ้าง โดยพยายามที่จะฟังองค์ประกอบของ คนจะสื่อพยัญชนะสื่อวิธีการสื่อสมมุติอะไรแบบนี้แบบนี้ เอามาสมมุติตามที่เขาพอเข้าใจได้ตาม อธิบาย เช่น กำลังอธิบายถึงว่า เงินกับอาหารที่ บริโภคกันเนี่ย ค่าของเงินไม่มีเลย แต่อาหารนี่มีค่ามาก อย่างนี้เป็นต้น หรือ รายได้ของอาวุธทำลาย คู่นี้ยิ่ง เยี่ยมยอดมากคู่นี้เนี่ย รายได้ของอาวุธทำลาย กับการเสียสละ พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ใช่อาวุธนะนะ อาหารเป็นหนึ่งในโลก พระพุทธเจ้าท่านตรัส โดยเฉพาะกวลิงการาหาร และกวลิงการาหารคืออาหารที่กินเข้าไปใส่ปากเคี้ยวข้าวคำข้าวคนไทยกินข้าวฝรั่ง ก็ ขนมปังกินขนมปัง กินมันทอดอะไรเงี้ย ฝรั่ง และพระเจ้าก็สอนกินคำข้าวนี่จะมีกิเลสด้วยผัสสะ ด้วยเจตนาด้วยวิญญาณโง่ๆให้ศึกษาด้วยรูปนามซะ วิญญาณนี่ศึกษาด้วยรูปนามว่ามันโง่ยังไงมันถึงเกิดตัณหามันถึงเกิดเวทนาที่ไปหลงติดยึดอยู่ผัสสะก็ไปหลงติดเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ เจตนาก็อยากได้ สมตัณหา สมตัณหาอย่างนี้สุขอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ทุกข์ ผลัก ดูด อะไรอยู่อย่างเงี้ย นะ คนมันหลงรายได้ที่ได้จากอาวุธ นึกว่ามันยิ่งใหญ่นึกว่ามันเป็นเรื่องประเสริฐเรื่องเลิศเรื่องอะไรมันยิ่งชั่วมันยิ่งโง่มันยิ่งบาป คนที่สร้างอาวุธมาฆ่าคนที่เก่งเท่าไรยังไงยังไงมันก็ยิ่งบาปเท่านั้นเท่านั้น ส่วนพืชพันธุ์ธัญญาหารนั้นมันเป็นเรื่องหนึ่งในโลก ที่มนุษย์ทุกชาติทุกประเทศทุกภาษาทุก คน ต้องกินพืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วสร้างและเสียสละอีกต่างหากไม่ พยายามที่จะไม่เอาเปรียบพยายามที่จะให้ด้วยราคาถูกขายหรือให้ แลกเปลี่ยนมาด้วยราคาถูกหรือให้ฟรีๆเหมือนอย่างชาวอโศกนี่เราทำ เพราะความแตกต่างระหว่างเงินกับอาหารก็ดีความแตกต่างระหว่าง ค่าของ รายได้จากการขายอาวุธหรือการเสียสละ อาหารของมนุษย์ ค่าของรายได้จากอาวุธ กับค่าการเสียสละอาหารของมนุษย์มนุษย์สร้างอาหารแล้วก็ ยังเสียสละไม่ได้ไม่ได้มานั่งเอาเปรียบเวลาไม่นั่งเอาแพง แต่อาวุธนี่สร้างขึ้นมาแพงให้แพงแพงแพง แล้วเอาไปฆ่าคน แต่พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย ให้คนมีชีวิต แล้วเสียสละให้ด้วย มันย้อนกันคนละข้างคนละกลับเห็นไหม ชาวอโศกเข้าใจไหม ชาวอโศกสร้างอาวุธไหม มีรายได้จากอาวุธไหม แม้แต่ไม้จิ้มไม้กลัดเอาไปแทงเขา ก็ไม่ได้ทำไม้กลัดไปแทงเขาอย่าไปว่าไปสร้างดาบเลย เพราะผู้ที่ มีอาชีพสูงสุดในโลกคือผู้สร้างพืชพันธุ์ธัญญาหาร พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย มีค่าสูงกว่าเอาสัตว์มากิน เพราะฉะนั้นคนที่ เอาสัตว์มากินไปล่าสัตว์มากินเนี่ยยังบาปวิบากวิบากอะไรต่างๆอีกเยอะ และไม่ประเสริฐเลยไม่ใช่อาหารของคนด้วย เป็นอาหารโง่ เนื้อสัตว์ เพราะผู้ที่จะถึงขั้นไม่กินเนื้อสัตว์เข้าใจในสัจธรรมจิตเจตสิกรูปนิพพานเข้าใจถึงคำวิบาก เข้าใจถึง พลังงานของจิตวิญญาณที่บอาฆาตเคียดแค้น ทำลายกันจองเวรจองภัยกันอะไรต่างๆนานาไปสมบูรณ์แบบ เพราะเรากินพืชพันธุ์ธัญญาหารมันก็ เจริญแล้วสบายแล้วไม่ตายแล้ว ไม่ตายกินพืชพันธุ์ธัญญาหารยังไงก็ไม่ตาย ไม่กินเนื้อสัตว์ยังไงก็ไม่ตาย ดีไม่ดีกินแต่เนื้อสัตว์ไม่กินพืชพันธุ์ธัญญาหารอายุสั้น สั้นกว่าคนกินพืชพันธุ์ธัญญาหารด้วย นี่เป็นสัจจะเลยวิทยาศาสตร์เขาก็ยืนยันแล้ว แต่คนยังโง่ไม่เสร็จอยู่นั่นนะกินเนื้อสัตว์ นะ แล้วก็ไปฆ่าสัตว์ ศีลข้อหนึ่งของพระเจ้าเนี่ยนะไม่ให้ฆ่าสัตว์เนี่ย ลึกซึ้งถึงขั้นไม่ให้ฆ่าแม้สัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็เป็นชีวะเริ่มเป็นชีวะเป็นจิตนิยามขึ้นมาตั้งแต่เซลล์เดียวจนกระทั่งถึงล้านล้านล้านเซลล์ มาเป็นคนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันเกิดมาแล้วในโลกเปลี่ยน ตระกูล จากพีชะมาเป็นจิตนิยาม นี่เป็นความลึกซึ้งที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านักวิทยาศาสตร์ไหนก็คิดไม่ได้หรอก มีนักวิทยาศาสตร์พระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสรู้เรื่องนี้ เป็นคนค้นพบ นะซึ่งแม้แต่ อะไรรางวัล โนเบิลไพรส์เขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องนี้มีความรู้ที่โอ้โหสุดยอดเขาไม่มีภูมิเพราะเขาเป็นเทวนิยม ชาว กรรมการของโนเบิลไพรส์เขาเทวนิยมเขาไม่ใช่ชาว อะเทวนิยมหรือชาวพุทธเขาไม่รู้เรื่องว่า ค่ามันสูงสุดขนาดไหน นะ เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยเป็นพุทธและมีโลกุตตรธรรมเข้าใจอย่างที่อาตมาพูด งานที่สูงสุดคืองานสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารขึ้นไปให้แก่มนุษยชาติในโลก เพราะถ้าเมืองไทยเนี่ยเจริญด้วย กสิกรแข่งขันกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรือง เพราะไทยเป็นชาติ สิกรรม แท้จริงเลย เพราะเมืองไทยขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นนายกตอนนี้นายกตู่ไม่ว่าจะเป็นรองนายกจุลินทร์ กำลัง พยายามที่จะช่วย กสิกร ช่วยกสิกรรมช่วย เรื่องเหล่านี้แล้วก็พอเข้าใจเริ่มเข้าใจพวกนี้แล้ว นายกก็เริ่มเข้าใจ รองนายก จุลินทร์
จุลินทร์
ลักษณะวิสิทธิ์
ลักษณะวิเศษ
อะไรเนี่ย ก็เริ่มเข้าใจแล้ว เพราะช่วยตอนนี้นี่ให้เพิ่มเติมให้อย่างงนอย่างนี้ อุดหนุน อย่าไปอุดหนุนด้วยเงิน การพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยเอาเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจที่ล้มเหลว การพัฒนาเศรษฐกิจที่จะเอาเงินเป็นตัวตั้ง เอาเงินเป็นหลักประกัน เป็นความล้มเหลวของการพัฒนาเศรษฐกิจ ต้องสอนให้คนมาหัดจน จะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนถาวรมั่งคั่ง มั่งคั่งด้วยนะยั่งยืนด้วย อย่างชาวอโศกนี่มั่งคั่ง เพราะชาวอโศกเป็นคนจนที่มหัศจรรย์เป็นคนจนที่อุดมสมบูรณ์เป็นคนจนที่พออยู่พอกิน เป็นเศรษฐีเงินถังแต่สตังค์ไม่มี ชาวอโศกเนี่ย เป็นเศรษฐีเป็นเศรษโถเศรษฐะเป็นผู้เจริญเศรษฐะเศรษโถเป็นผู้เจริญ แต่ไม่ได้ ยี่ระกับเรื่องเงินทอง มันประหลาด เพราะงั้น คนเราไม่รู้จักค่าหรือราคาหรือคุณค่าที่แท้จริง ไปยินดีในรายได้การขายอาวุธ แล้วก็ได้รายได้เป็นธนบัตร นะเป็นแบงก์โน้ต ซึ่งเป็นเศษกระดาษปั๊มตัวเลขเฉยๆมันไม่ใช่เป็นกล้วยลูกหนึ่ง นะเป็นข้าว กำหนึ่งข้าวทัพพีหนึ่งมันไม่ใช่เลย ข้าวทัพพีหนึ่งกล้วยลูกหนึ่งเนี่ยมีค่ากว่าธนบัตรใบละพันใบละหมื่น มีค่ากว่าเยอะ
แต่แต่ถ้าเขาจะเถียงเขาก็เถียงได้ครับพ่อท่าน
ยังได้
เถียงว่าเงินเงินทองนี่แหละคือแก้วสารพัดนึก
ได้
ที่จะบันดาลกล้วยก็ได้
นั่นคือคนโง่สังคมคนโง่เขาทำกัน สังคมชาวอโศกเนี่ยเอาเงินมาซื้อพวกนี้ไม่ได้หรอก
เวลาน้ำท่วมมีเงินไม่มีอาหารกิน
<laughs> ครับ
อ่า
ต้องรอเราไปแจก
อ่า น้ำท่วมในชาวบ้านเขาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นชาวอโศก เขาไม่มีจะกิน
ครับ
แต่บ้านราชได้ท่วมมากกว่าเขา
ครับ
มีอาหารไปแจกเขา
เป็น
นี่คือความวิเศษความมหัศจรรย์ของสังคม ที่ดูพิลึกพิลือ ประหลาด มันทวนกระแสปฏิโซตัง เอ๊ะมันยังไง รวย แต่มันบอกมันจน จนจริงๆไม่ได้พูดเล่นไม่ได้โกหก ไม่ได้มาหลอกลวงอะไร
จนแต่เปิดตลาดระยะขายขาดทุน
เออนี่ก็จะเปิดตลาดอาริยะเนี่ยฉลองปีใหม่อยู่นี่แล้วก็จะขาดทุนสักสิบล้านเนี่ย
จน
เอาเรื่องจริงนี่เนอะก็พูดไปแล้วใช่ไหมแล้วก็หลายหลายคนก็พูดไปแล้วไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆอ่ะ
คน
เราไม่ได้ทำอะไรปีเหลือเงินเราบอกเอาดีแล้วเงินต้องเหลือเดือได้ที่เราก็เอามา
คน
เพราะเพราะ เพราะท่านเคยพิสูจน์ว่า พวกเราแต่ละคนเนี่ยเอากระเป๋าตังค์มาเปิดดูเงินที่ มีเงินเท่าไหร่
เออบอกก็สิเอาชาวบ้านมา
ครับ ครับ
มานั่งปั๊บเนี่ยก็อยู่ชาวอโศกเนี่ยควักจากกระเป๋ามานี่ใครจะมีมากกันนะ ชาวบ้านมีมากกว่าพวกชาวอโศกทั้งนั้นนะ พิสูจน์ได้เลย
นี่คือเราจนจริงๆนี่แหละคือชาวอโศกจนจริงๆ
ฮะ ใช่จริงๆไม่ได้มาหลอกลวงไม่ได้มาแกล้งพูดโก้พูดเก้อ มา มันไม่ได้พูดเอา เท่เอางามอะไรหรอกมันเรื่องจริงมันเป็นเรื่องสุดยอดนะเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงเป็นธรรมะที่สุดยอดจริงๆเลย โลกจะเข้าใจอย่างเทวนิยมเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจอย่างที่อาตมาเอาของพระพุทธเจ้ามาพูดมาอธิบาย สุดยอดเลยเนี่ย ว่าเมืองไทยจึงมีเมืองเดียว ขอยืนยันว่ามีประเทศเดียว ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลก ที่ชัดเจนในเรื่องคนจน และผู้บริหารประเทศ เป็นรัฐาธิปัตย์ของประเทศและเป็นเจ้าแผ่นดิน มีภูมิธรรมเข้าใจคนจน มาเอาแบบคนจนมาเป็นผู้ขาดทุน คนขาดทุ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 นแอนเด็กขาดทุน แล้วมันจะไปรวยได้ยังไง ใช่ไหม แม้จะขาดทุนก็อยู่ได้อย่างอุดมสมบูรณ์นี่เป็นภาษามหาสิริมหามายาแล้ว เอ้า ก็จนมันจะไปมีอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์พืชพันธุ์ธัญญาหารนะ และพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่นะ ขายแพงไม่ได้ เพราะคนจนในโลกมันมีมากกว่าคนรวย คนรวยเนี่ย ข้าวกระสอบละ ล้าน คนรวยมันก็ไม่เดือดร้อน แต่ถ้าขายข้าวสอบอย่าว่าแต่ล้านนึงเลยขาย
ห้าพัน
ข้าวสอบกระสอบละหมื่นเนี่ย
ห้าพัน
คนจนตายเกลี้ยงเลย ต้องขายถูกเข้าไว้ เพื่อคนจนจะได้มีชีวิตได้อยู่ได้ด้วย ข้าวไม่ใช่สินค้า จริงๆแล้วข้าวเป็น อาหารที่แบ่งปันกันกิน
อาหารที่
แต่เอาเถอะจะค้าจะขายก็ขายให้ราคาถูก ให้คนรวยมันจนลงให้คนรวยจนลงนี่คือการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศตามในหลวงเราตรัสว่าต้องพัฒนาบริหารประเทศด้วยวิธีแบบคนจน ฟังให้เข้าใจ ไปบริหารส่งเสริมให้คนรวยนี่ผิด จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ทำให้คนรวยผิดไม่มีทางแก้เสร็จเลย โลกแตกไปพันโลกหมื่นโลกก็ไม่เสร็จ แก้ปัญหาเศรษฐกิจทำให้คนรวยแต่ทำให้คนมาเป็นคนจนเสร็จอย่างชาวอโศกเนี่ยมันเป็นคนจนสำเร็จรูปแล้ว เป็นคนจนสมบูรณ์แบบละ สบาย อิสระ สบาย สงบ อบอุ่น อบอุ่นไหม อ่าอิ่มเอมไหม
อิ่ม
เกษมใสไหม
ใส
มีใจเกื้อกูลอีกต่างหาก เนี่ย คนจนมีใจเกื้อกูลคนจนมีประโยชน์ ชาวอโศกนี่ฉลาด ประเสริฐ อยู่ในที่ที่คนอยู่ยาก ได้ แล้วก็อยู่อย่างรอด อยู่อย่างเหลือเฟือแจกจ่ายเจือจูนเกื้อกูลผู้อื่นได้ นี่เป็นคุณสมบัติ หรือเป็นความเจริญเป็นความประเสริฐ ที่มีประสิทธิภาพ ย้อนแย้งกับคนในโลกที่เขานึกว่าเขาฉลาด ไปหาทางรวยไปหาทางสร้างเศรษฐกิจให้คนรวย คนจะรวยนี่ก็คือเขาคิดว่าการรวยนี่คือการมีเงินมาก ไม่ใช่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารมาก หรือไปมีอาวุธสร้างอาวุธได้เก่งแล้วก็ขายได้ราคาแพงก็เลยได้เงินมาก นั่นคือคนรวย เพราะฉะนั้นคนที่ สร้างอย่างนั้นดำเนินชีวิตอย่างนั้นเป็น ดำเนินชีวิตไป ทางบาป นี่อาตมาพูดสัจธรรมนะ เป็นบาปจริงๆไม่ใช่อาตมาไปขี้ตู่เขา น่าสงสาร เขาไม่รู้อะ เขาไม่รู้เขานึกว่ามันเป็นสิทธิภาพ เป็นประสิทธิภาพ เราสร้างอาหาร ถ้าประเทศไทยประเทศเล็กๆนี่แหละ สร้างอาหารได้มากทั้งคุณภาพและปริมาณ มากจนกระทั่งเป็น export เป็นสินค้าออกให้แก่ประเทศอื่นๆได้กินประเทศไทยเรามีอยู่มีกินกันเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์สบายแล้ว ยิ่งกว่าน้ำมัน ประเทศที่มีน้ำมันแล้วก็ขายได้เงินมาเลี้ยงประเทศ มีโถทองคำ นะเช่นบรูไนอย่างนี้เป็นต้น ไม่ยี่เจ้ยเลย ไม่เท่าไหร่เลย แต่สร้างอาหารสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่ขึ้นมา แล้วในประเทศก็อาศัยกินกันอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญหมดแล้ว ขายออกราคาถูกไล่แจกประเทศต่างๆมีทูตไปดูประเทศนั้นๆที่นี่ และส่งข่าวมาสิเออประเทศนี้วัดแล้ว ควรจะ แจกจ่ายควรจะส่งพืชพันธุ์ธัญญาหารไปให้แก่ประเทศนั้นประเทศนั้นประเทศนั้นเกื้อกูลเขา พึ่งตนเองรอดมีเหลือเฟือเสียสละเกื้อกูล นี่เป็นสุดยอดมนุษย์ละ และไม่ต้องไปสำคัญในเรื่องธนบัตรเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทองคำเรื่องเพชรก็ไม่ต้อง มันกินเพชรไม่ได้หรอกมันกินทองคำไม่ได้หรอก มันต้องกินพืชพันธุ์ธัญญาหาร อาหารนี่อาหารคืออาหารนี่แหละกวลิงกราหารนี่เป็นหนึ่งในโลก
เพราะท่าน
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงอันนี้
เพราะท่านเคยพูดไว้ว่าถ้าประเทศไทยเราทำได้แบบนี้ ประเทศอื่นจะไม่กล้ามาทำสงครามกับเราเลย
ใช่เราทำเนี่ยคุณพูดอันนี้ว่าจะเข้าประเด็นนี้มันก็ไม่ถึง ขี่ม้ารอบค่ายอยู่ ถ้าเราทำอาหารแจกจ่ายประเทศไหนไหนไหนคนเข้ามาฆ่าเราจะเอาอาวุธมายิงเราแล้วยอมให้ตาย แต่ประเทศเราก็ยืนยันสร้างอาหารนี่แหละแจกจ่ายมนุษย์อยู่ทั่วไปเนี่ยต่อไปคนอื่นจะรู้ว่าเรานี่เป็นประเทศพลาธิการ เป็นสิ่งที่คนจะต้องอาศัยอาหารการกินเป็นสินค้าออกของโลก เขาจะช่วยป้องกันหมดและโดยเราไม่ต้องมีอาวุธเลยไม่ต้องเสียเงินซื้ออาวุธเลยสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่เป็นธรรมาวุธ แจกจ่ายชาวโลกเขาประเทศเล็กๆนี่แหละ แจกจ่ายไปเถอะ แม้เราขายราคาถูกเป็นสินค้าออกเราก็ขายให้หมดนี่ประเทศไหนก็เราก็ขายประเทศเดี๋ยวนี้ ยิ่งโลจิสติก ไว ส่งได้อีกหน่อยก็มีรถไฟส่งของโอ้ไปได้เยอะแยะเลย